ความพยายามในการหาสภาพคล่องมาอุดโครงการรับจำนำข้าวที่ค้างจ่ายหนี้ชาวนากว่า 20,000 ล้านบาทเริ่มต้นหลังดีลครบกำหนดภายใต้ภาวะการเมืองที่ถึงทางตันบริหารงานด้วยรัฐบาลรักษาการจำต้องสร้างแนวทางในการหาเงินเริ่มต้นด้วยการโยนหินถามทางทั้งการออกพันธบัตรขายให้แก่กองทุนประกันสังคมกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการการขอสินเชื่อจากธนาคารที่มีสายสัมพันธ์อันดีระหว่างกันหรือแม้กระทั่งการเปิดช่องประมูลสินเชื่อแข่งเสนอดอกเบี้ยที่หากอยู่ในสถานการณ์ปกติถือเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจไม่น้อยในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวกดดันอัตราการเติบโตของสินเชื่อธนาคารพาณิชย์แต่ไม่ว่าแนวทางใดไม่เป็นที่ยอมรับและไม่ได้รับความร่วมมือ สุดท้ายหวยมาออกที่การกู้เงินระหว่างธนาคารต่อธนาคารหรืออินเตอร์แบงก์ของธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก่อเกิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ทั่วประเทศถึงความจำเป็นหลักธรรมาภิบาลไปจนถึงนิติกรรมอำพรางท่ามกลางการยืนยันอย่างหนักแน่นของธกส.ถึงสภาพคล่องที่มีเพียงพอสูงกว่า 1.8 แสนล้านบาทแล้วเหตุใดจึงต้องกู้ของธนาคารออมสิน จากเหตุดังกล่าวจึงกลายเป็นที่มาของการต่อต้านการปล่อยกู้จากกลุ่มผู้ที่ไม่เห็นด้วยพากันถอนเงินฝากที่เคยสะสมไว้ในธนาคารออมสิน 2 วันยอดรวมกว่า 70,000 ล้านบาทแม้จะมีการให้กำลังใจจากอีกหลายกลุ่มสนับสนุนเงินฝากเสริมสภาพคล่องแก่ธนาคารออมสินแต่ปริมาณอาจยังไม่มากเท่าที่ถอนไปสร้างความกังวลต่อเสถียรภาพของธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบที่มีการผูกเชื่อมโยงเข้าหากันแต่ทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากยังมั่นใจถึงความแข็งแกร่งของระบบธนาคารไทย
สถาบันการเงินทุกวันนี้มีความมั่นคงเพียงพอที่จะรองรับผลกระทบเหล่านี้ได้
ค่ะ
ซึ่งเราก็มองจากตัวเลขต่างๆที่ปรากฏมาในเรื่องของฐานะและผลการดำเนินงานนะครับ ซึ่งปรากฏว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผลประกอบการก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลย แล้วก็มีการตั้งสำรองหนี้สูญไว้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
ฐานะเงินกองทุนเองก็มีความมั่นคงนะครับ ซึ่งเราก็เทียบจากการที่เรา ข้อกำหนดของทางการบอกว่าให้มีเงินกองทุน 8.5% เนี่ยเขามีประมาณ
ค่ะ
15-16% ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงฐานะขนาดนี้มีความมั่นคงเพียงพอรองรับในสิ่งที่จะมีผลกระทบได้ ช่วงที่เกิดปัญหาเหล่านี้ บทบาทหน้าที่โดยตรงเป็นของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ต้องดูแลสภาพคล่องของสถาบันการเงินเนี่ยให้เพียงพอ ถ้าเกิดมีคนถอนเงินก็ต้องเตรียมสภาพคล่องเพียงพอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบทบาทของสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเหมือนกับด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ามีการปิดด้วยเหตุใดก็ตามแต่อาจจะไม่เรื่องการเมืองเป็นเรื่องอื่นๆนะครับ
ค่ะ
สถาบันถึงจะเข้าไปดูแลผู้ฝากเงินนะครับ ก็มีความเชื่อมโยงทางนโยบายระหว่างธนาคารประเทศไทยกับทางสถาบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเรามีการปรึกษาหารือมีการดูข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ
เราคิดว่าขณะนี้เราเบาใจนะครับ ว่าปัญหาเนี่ยคงไม่กระทบจนทำให้ต้องปิดตัวลงไปนะครับ
ค่ะ
ขณะที่บล.กรุงศรีประเมินว่าการแห่ถอนเงินจากธนาคารออมสินเป็นปัญหาเฉพาะธนาคารเท่านั้น เกิดผลกระทบในวงจำกัด ไม่น่าส่งผลเป็นลูกโซ่ของธนาคารพาณิชย์อื่นๆในระบบ จากการศึกษาธนาคารพาณิชย์ 9 แห่ง ได้แก่ธนาคารกรุงไทย กสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารเกียรตินาคิน แลนด์แอนด์เฮาส์แบงก์ ไทยพาณิชย์ ทุนธนชาต ทิสโก้ กรุงศรี และธนาคารทหารไทย มียอดเงินฝากรวม 9.7 ล้านล้านบาท ณ สิ้นปี 2556 คิดเป็น 94.6% ของเงินฝากรวมของธนาคารพาณิชย์ จดทะเบียนในประเทศที่ 10.3 ล้านล้านบาท ซึ่งยังถือว่าอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่ง ขณะที่ตลาดหลักทรัพย์เองได้ยืนยันว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะไม่ได้รับผลกระทบจากกรณีที่มีประชาชนแห่ถอนเงินจากธนาคารออมสินแน่นอน ระบบธนาคารพาณิชย์มีความแข็งแกร่ง สัดส่วนหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ต่ำ หากเกิดปัญหาจะเกิดขึ้นกับเฉพาะธนาคารเท่านั้น
เราจะพบว่าเกิดจากเขากลัวแบงก์เจ๊ง NPL สูง ถูกไหมครับ ถ้ามาดูในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา NPL ในระบบธนาคารพาณิชย์นี่โอ้โหผมจำตัวเลขไม่ได้เลย 2.8% มั้ง มันน้อยมากแล้วมันลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่สินเชื่อแบงก์เนี่ยโตขึ้นปีละตั้ง 15% มั้งถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด เพราะจริงๆแล้วเนี่ยขนาดแบงก์ใหญ่ขึ้น NPL ลดลงเนี่ยความเสี่ยงของแบงก์เนี่ยลดลงเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันอีกอย่างหนึ่งคือ Capital ของแบงก์ โตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ตั้งสำรองมากขึ้น มีเงินกองทุนภาคขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะจริงๆเนี่ย banking industry ตอนนี้เนี่ยแข็งแรงมากเลย เมื่อเทียบกับ ในอดีต หรือเทียบกับประเทศอื่นๆ แบงก์ไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาดูกัน โอ้โห capital ขนาด CAR 15-16% NPL 2.8% แข็งแรงมากนะครับ และปีนี้ ฝรั่งกลับยิ่งให้เครดิตด้วยซ้ำเพราะว่า loan growth ไม่โตเหมือนปีที่แล้ว ถ้าปีนี้ loan growth ยังโตเหมือนปีที่แล้วนะครับ รับรอง investor กลัว แต่ปีนี้เราเห็นเลยครับ growth มันหัวตกหมดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ของที่เป็นpersonal loan นะครับ individual loan หัวตกเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย banking sector กลับดูปลอดภัยมากขึ้น
เป็นอันว่าสบายใจได้ถึงความแข็งแกร่งของธนาคารพาณิชย์ไทย และถึงแม้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ประชาชนยังคงได้รับการคุ้มครองเงินฝากที่ 50 ล้านบาทต่อบัญชีต่อธนาคาร ที่ผู้ฝากเงินส่วนใหญ่กว่า 83 ล้านบัญชี หรือ 98.5% ของจำนวนบัญชีทั้งหมด 84.4 ล้านบัญชี ณ สิ้นปี 2556 มียอดเงินฝากไม่เกิน 1 ล้านบาท
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร